แล้วก็ ห้องน้องอาเธอร์ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับห้องน้องอาเธอร์ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับพี่น้องทุกท่าน ก็ อยากให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเนอะแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนี้ก็เป็นงาน วันดี นะครับ สู่ช่องข่อยบอก เจ้าแล้ว เอฟ ซี ครับนะวันนี้ก็จะมา บอกรหัสนะ ตัวที่ผมชอบที่สุด นะครับตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ นะ ก็ เอฟ ซี หลายคนเรียกร้องเข้ามาครับก็ อ่า วันนี้ก็จะมาบอกนะครับเลข เอ ที เอ็ม นะครับ รหัสลับนะครับจากองค์ปู่ ปาริจิตของเรานาคราช แล้วก็มันตรงกับวันเกิดลุงพลนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ มีโชคมีลาภมีชัยชนะไปร่วมกัน นะครับ มีชัยชนะไปด้วยกันก็ อะไรครับวันนี้ โอ้ย มาสี่ท่าน ก็วันนี้นะครับเป็นวัน วันดีครับวันเลิกงามยามดีเป็นวันมหาเศรษฐี ให้กับคนไทยเบาหน้าดีดเบาแน่โอ้ย ล้างมาเนี่ย โอ้โห
อืมธรรมดา
นี่ก็อยู่กับลุงพันธ์นะทีครับเสร็จภารกิจแล้วครับ ผมเสร็จภารกิจแล้วก็จะรีบมุ่งหน้ากลับจำปาดงครับเพราะว่ามีภารกิจที่ ต้องกลับไปทำกับลุงพันธ์ นะครับ นะต้องรีบกลับไปทำกับลุงพันธ์ ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ไม่มีอะไรติดขัดทุกอย่างผ่านรับรื่นไปด้วยดี นะครับพี่น้องทุกท่าน ก็วันนี้ เอฟ ซี ครับก็จะมาบอกเลขรหัสนะรหัส รหัสนำโชคนะครับไอตัวที่ผมชอบเลยนะ เอฟ ซี ครับ ผมชอบ <coughs> อ่าบ้านเลขที่ลุง ที่จำปาดงนะครับสองหกเจ็ดเพราะว่า เราจะทำบุญให้ในวันที่ อ่า สิบเจ็ดนี้นะครับสิบเจ็ดนี้ นะครับก็ชอบ สองหกเจ็ดก็ไปวินเอาวินเอาก็สองหก สองเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็อายุลุงพลสี่สิบหก นะครับ อายุลุงพลสี่สิบหก นะครับแล้วก็ อ่า เลขที่ผมชอบเลยนะครับ เลขที่ผมชอบเลยนะครับที่ชอบเลยอ่ะ เจ็ดสอง หกสี่ หนึ่งหนึ่ง นะครับที่ผมชอบ เจ็ดสองหกสี่ หนึ่งหนึ่งนี่คือเลขที่ผมชอบ นะครับ
ซ้ายเนาะ
ซ้ายครับแล้วก็วิ่งตรงไปก็ซ้ายยิงยาวเลย บาดงนะครับเมื่อกี้ลุงพลก็สายตรงมานะครับหาลุงพันธ์นะครับนะ ลุงพลสายตรงมาหาลุงพันธ์ครับเสร็จภารกิจครับมุ่งหน้าสู่ จำปาดง นะครับ นี่ก็คือเลขที่ผมชอบนะครับเลขที่ผมชอบเลยนะครับ ที่ผมชอบเลยนะครับก็คืออายุลุงพล สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ ห้องน้องอาเธอร์ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับห้องน้องอาเธอร์ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับพี่น้องทุกท่าน ก็ อยากให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเนอะแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนี้ก็เป็นงาน วันดี นะครับวันดี วันดีที่สุดของลุงกับป้าของลุง เป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของลุงพล นะครับตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้ากลับ สู่ จำปาดงนี่ครับอยู่กับใหญ่พันธุ์นะครับโชเฟอร์
ครับสวัสดีครับ
ก็จะให้ลุงพันธุ์ขับก่อนครึ่งวัน
ครับผม
นะครับครึ่งวันนะก็ให้มันเหยียบเต็มที่เลยนะครับ
ครับผม
รถไม่มีสองร้อยยี่ก็เหยียบไปเลยสองร้อยหก
ครับ
อ่ะ ก็จะมุ่งหน้ากลับแล้วซีนะครับเสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็รีบๆกลับเพราะเรามีงานที่ต้องทำอยู่ที่จำปาดง ของวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ท่านจงร่ำรวยร่ำรวยครับเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมบอกไปเลขที่ผมชอบนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สนับสนุนให้ซื้อนะครับรัฐบาลไทยนะครับนะ รัฐบาลไทยในวงนะครับให้ทุกคนสนับสนุนซื้อรัฐบาลไทย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในสิ่งนี้นี่คือเลขที่ผมชอบมากๆนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับในวันนี้ขอให้ทุกคนจงร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยกับรหัส เอ ที เอ็ม ที่ผมบอกไป นะครับ ดวงใครดวงมันครับนะครับดวงใครดวงมัน นะครับ ดวงใครดวงมัน ก็บ้านที่ลงบ้านบ้านที่ที่จำปาดงนะครับสองหกเจ็ด นะครับแล้วก็อายุลุงครับสี่สิบหก นะครับอายุลุงสี่สิบหก นะครับแล้วก็เลขที่ห้องคลอดน้องอาเธอร์ ห้าศูนย์หนึ่ง ความสูงห้าสิบเอ็ดเซน นะครับความสูงห้าสิบเอ็ดเซน นะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังและสนับสนุนให้ทุกท่านซื้อ รัฐบาลไทย นะครับถูกต้องตามกฎหมาย นะครับตอนนี้นะครับเราสองคนก็ เสร็จภารกิจที่โคราชเป็นที่เรียบร้อย
ซ้ายเนาะ
ซ้ายครับหัวหน้า นะครับ เราก็ต้อง รีบกลับกันนะครับเพราะหัวหน้าใหญ่โทรมาจมแล้วนะครับ นะ ที่ทอดลุงพันธุ์จะแย่อยู่แล้วหัวหน้าใหญ่ นะครับ <laughs> เออโอเคนะไปเรื่อยไป ก็อย่าลืมสิครับวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิด ของลุงนะครับขอขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชน บ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่แถวสกลนคร นะครับที่ตั้งใจที่อยากจะมาร่วมบุญกันในวันนั้นหรือร่วมกิจกรรมกันในวันนั้นก็ขอเรียนเชิญได้นะครับที่
พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่จำปาดงนะครับกิจกรรมที่มีขึ้นก็คือเชื่อมความสัมพันธ์รักสามัคคี นะครับแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุง นะครับอยากให้ทุกท่านมาร่วมสนุกกัน นะครับ มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมอะไรนะ ฮะ
อืม
มีทุกข์ร่วมมีสุขมีมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมอะไร
มีทุกข์ก็ร่วมกันแก้ปัญหานะพ้นทุกข์
เออ เออ
ครับผม
นี่สิครับ วันนี้นะครับก็เป็นรหัส เอส เอ ที่ผมบอกนะสินะก็โปรดใช้วิทยาให้คนมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ทุกท่านประสบความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ นะครับ
ขึ้นนี่บ่
นี้กลับรถที่ยังล่ะ โอ้หัวหน้า
โอ้ตอนนี้ตัวกลับรถบ่ผมนึกว่าสะพานข้ามไปนู่น
แม่